สวัสดีค่ะ 大家好 Hello Tobnaprubngoheng ตบหน้ากับ Qipao วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Qipao อยากจะขอแนะนำนะคะว่าการเข้าสังคมค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าเหรียญหรือในภาษาไทยที่เรียกว่าใบหน้านี้นะคะ มีความสำคัญในการเข้าสังคมเป็นอย่างมากค่ะ เพราะนะคะการทำวิจัยสอบถามแล้วแล้วก็กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะมองใบหน้านะคะ แล้วก็ตัดสินใจค่ะว่าจะเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักกับคนคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านไหนที่อยากจะมีใบหน้าที่สวยหล่อ Ngowheng ดีนะคะ และก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยนะคะ รวมทั้งนะคะยังมีความเชื่อมั่นมั่นใจในการเข้าสังคมมากขึ้นค่ะ โทรนัดเวลาติดต่อตบล่วงหน้าได้เลยนะคะ ที่ 零八六六四二二四六四 ศูนย์ แปด หก หก สี่ สอง สอง สี่ หก สี่ ค่ะ และ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า สาม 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 เก้า นะคะ เข้าชมผลงานของ Qipao ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตบหน้าปรับโงเห้ง ดอท คอม ค่ะ ศาสตร์การตบหน้าปรับ Ngowheng สามารถช่วยท่านได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ตบหน้าปรับ Ngowheng ค่ะ